ไปแล้วจริงๆสินะ ต้มเลือดหมู ร้านโปรดของเรา
ฮะ
ฉันซื้อร้านต้มเลือดหมูนี่มาแล้วจะเก็บเอาไว้กินผู้เดียว
เอาร้านมาแบบเนี้ย ก็ไม่มีประโยชน์
ฉันรู้ ฉันจึงจะชวนท่านแก้มใสมาทำต้มเลือดหมูที่ร้านให้ฉันไง
ฮะ
เรามาเป็นทีมต้มเลือดหมูกันนะ
แต่หนูยังไม่เคยทำด้วยตัวเองเลยนะ
ฉันก็ไม่เคยเป็น CEO ร้านต้มเลือดหมู ฉันยังเป็นแล้วได้เลย
ต้มเลือดหมู จงเจริญ
ต้มเลือดหมูจงเจริญ
ต้มเลือดหมูจงเจริญ อย่าบอกนะว่า
ต้มเลือดหมูจงเจริญ
ต้มเลือดหมู
จงเจริ
จงเจริญ
ญ
ยินดีด้วย